คุณออฟพูดจนงงเรื่อง QR Code ทำไมต้องไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง หรือเราต้องรอจนถึงสามวันก่อนขึ้นเครื่องเหรอคะ เขาจะส่งมาก่อนเจ็ดวันไม่ได้เหรอ เครียดเลย ทำไมต้องกำหนดเจ็ดสิบสองชั่วโมง ไม่ใช่ครับ เขาเผื่อเวลา เผื่อเครื่องบิน delay ได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง คือบางคนพอใกล้วันเดินทางแล้ว สายการบินดันส่งมาว่าเครื่องบินอาจจะ delay จากออกเจ็ดโมงไปออกสิบโมง หรือออกวันที่หนึ่งเปลี่ยนเป็นออกวันที่สองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเผื่อเครื่องบิน delay ให้ delay ได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนับจากตั๋วเครื่องบินที่เดินทางออกจากต้นทาง คุณแม่ชราภาพแล้วต้องกักตัวไหมคะ <laughs> ครับ เขาให้กักทุกคนเลยครับ เด็กอายุศูนย์ขวบก็ต้องกัก เออ เรื่องนี้ก็น่าคิด จะกลับบ้านเดือนสิงหาคม <laughs> โอ้อีกนานแล้วครับ ลูกสาวอายุเกินสิบสองแล้ว แต่ที่อังกฤษเขาให้ฉีดวัคซีนให้เด็กได้แค่เข็มเดียวอย่างนี้ก็กลับไม่ได้แล้วสิ ใครจะไปล่ะ ลูกอยู่คนเดียว หมายถึงว่าคือเขายกเว้นเรื่องวัคซีนให้เด็กอายุน้อยกว่าสิบสอง ว่าไม่ต้องฉีดถ้าผู้ปกครองฉีดแล้ว แต่อายุสิบสองปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะต้องฉีดครบเหมือนกับผู้ใหญ่ แต่อังกฤษให้เด็กฉีดแค่เข็มเดียว อย่างนี้เด็กก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นผู้ปกครองก็คงไม่ได้ไปเหมือนกัน หรือถ้าเด็กต้องกักตัว อ่า ถ้าเด็กยังฉีดไม่ครบ ก็ต้องกักตัวสิบคืน สถานภาพเดียวกับคนยังไม่ฉีดวัคซีน ก็ในทางปฏิบัติแล้วผู้ปกครองคงไม่ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว ฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องยอมกักสิบคืนตามเด็กไปด้วย จะเดินทางจาก ยู เค พร้อมสามีและลูกชาย สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เราสามารถลง Thailand Pass และขอ QR Code ได้เลย โดยไม่ต้องรอก่อนเดินทาง เจ็ด วันได้ไหมคะ ขอได้เลยครับ ขอล่วงหน้าเป็นเดือนก็ได้ เขาไม่ได้กำหนดเวลา ก็ขอก่อนล่วงหน้านานๆก็ได้ แต่อย่างที่อ๊อฟย้ำว่า เออ ถ้าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงวันเดินทางทีหลังเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเรามีเปลี่ยนวันเดินทาง เราก็ต้องแก้โรงแรม แก้ประกัน เปลี่ยนตั๋วเครื่องบินใหม่ แล้วก็อาจจะต้องส่งไอ้ QR Code นี้ให้สถานทูตเขาแก้วันให้ ถ้าเรามีการเปลี่ยนวันเดินทางนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนวันเดินทางก็ขอล่วงหน้านานๆก็ได้ คำถามสุดท้ายมีใครไปกักตัวหนึ่งวันกับแฟนชาวต่างชาติบ้างครับ ผมกับแฟนชาวต่างชาติพักห้องเดียวกันได้ไหม อันนี้เขาน่าจะหมายถึงคนพูดนี่อยู่ไทยอยู่แล้ว แล้วชาวต่างชาติจะเข้ามา คิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ แต่ถ้ามาด้วยกันน่ะได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยู่ไทยแล้วก็ต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องกักตัวของเขาหนึ่งคืนใช่ไหม ถ้ามาด้วยกันได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาด้วยกันก็ต้องรอ แต่ถ้ามาด้วยกันอยู่แล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีข้อห้ามเรื่องว่าเออสมัยก่อนต้องมีทะเบียนสมรสหรือสูติบัตรถึงจะอยู่ห้องเดียวกันได้ แต่ตอนนี้ไม่มีข้อห้ามเรื่องนั้นแล้ว